เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Toyota Vios สวยกิ๊บเลย สภาพดีมาก ใช้น้ำมันล้วนๆครับ เครื่องสดๆ บอดี้สวยหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ เป็นตัว E เครื่องดี เกียร์สมบูรณ์ ภายในก็สะอาดครับ แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ ยางดีทั้ง4เส้นเลย สีสันเงาวิ้งวับรอบคันตามนี้นะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่มีให้ครบเลยครับ เจ้าของดูแลอย่างดี ภาษีตุลา66ครับ ภาษีปลายปียังไม่ขาดใช้ได้อีกยาวๆยันปลายปีนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ สวยๆ คุ้มๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีสวยๆ มาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ภายในเบาะหนังสภาพดี เกียร์ออโต้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานครับ เบาะสภาพดีทั้งหน้าทั้งหลัง ห้องโดยสารสะอาด แผงประตูสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด สมบูรณ์พร้อมใช้ รถปี 2004 นะครับ ราคาเปิดมาที่ 79,000 บาท ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ